กับปู่กับย่า เมื่อกี้ไปเข้าครัวมาเจ้าบ่เบิงเจ้าสิห่วงได้ว่าเขาเจ้าเอาแนวกินมาแล้วใส่พี่น้ำ เนี่ยน้องต้นอ้อเข้าครัวกับพี่มิ้วนั่นน่ะ น่ารักลูกอ้อ ของแม่ฮะ สวัสดีครับอ้ายสวัสดีครับผมพี่หนุ่มศรีธาตุนะครับผม สวัสดีครับ หนุ่มศรีธาตุนี่เปิดช่องไหมครับผม หนุ่มศรีธาตุ หนุ่มศรีธาตุเปิดช่อง YouTube ไหมครับผม อิ่ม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 มาสำหรับน้องต้นอ้อจกข้าวเหนียวน่ารักจังนะ <laughs> ระวังดั้งหายเหรอลูกโอ้ดึงดั้งใหญ่เลยกลัวดั้งหายนะครับกินข้าวเหนียวคอยเบิ้งก็ได้ว่าท่านแอดขอเบอร์รูทิน หน่อยค่ะว่าท่านว่า อ่าเบอร์รูทินนะครับศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า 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 เจ็ด หนึ่งครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า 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 เจ็ด หนึ่งนะครับผมหรือไม่ก็แอดปากแปรนะครับแอดปากแปรเข้าไปนะครับแอดไลน์นะครับแอด P A K P A E นะครับผม น้องต้นอ้อหัดทำกับข้าวให้เก่งๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพรชัย สัมผัสได้เนี่ยแซ่บบ่แม่เขา
แซ่บ
แซ่บ
กินข้าวนี่ ถ้าไม่พูดกินน้ำมันบ่แซ่บมันก็แซ่บไปแล้วกินเพราะว่ามันไม่ลูกไม่หลานอยู่น้ำกินน้ำ
เออ มีลูก มีลูกมีหลานกินด้วยใช่ไหม
อืม
อืม
ถ้าไม่ลูกหลานกินอยู่น้ำขั้นกินอยู่ผู้เดียวหรือสองคนน่ะมันก็บ่แซ่บนะ เนี่ยอาหารแซ่บอะไรก็บ่แซ่บนะ อันนี้อาหารบ่แซ่บก็พอกินได้ก็ลูกกับหลานมันกินน้ำกันก็แซ่บเพราะมันแซ่บเป็นของมันเองไง้
โอ ครับผมเห็นไหมถ้ามีลูกมีหลานนะครับพวกเจ้านะครับใครทำงานอยู่ก็คิดถึงคนที่อยู่ข้างหลังด้วยนะครับผมเวลานั่งทานข้าวนะครับมีลูกมีหลานกินพ่อแม่ก็กินข้าวได้อร่อยนะครับผม เพิ่นกินจนอิ่มครับผมเข่าเบิดกองหนึ่งผลสองเถ่าครับผมกินแซ่บคักนะครับผมลูกหลานมานั่งกินน้ำ
อ่าเฮียกินอยู่ผู้เดียวกินสองคนน่ะเฮากินบ่เกินหาค่ำกันออกนี้แล้ว
เนี่ย โอ้กินสองคนสองเถ่า
อืม
โอ้ครับผมเพิ่นขอเบอร์อีกรอบชิดศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า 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 เจ็ด หนึ่งครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า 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 เจ็ด หนึ่งครับนะครับผมยายย้อยสวัสดีจ้านะครับผม
สวัสดี
<laughs> ตาพลพูดซึ้งอ่ะว่าสันว่านั่นแหละครับผู้ใดมีผู้เฒ่าอยู่บ้านก็อย่าลืมขึ้นฮอดเพิ่นเด้อมีเวลาก็แวะเวียนมาหาเพิ่นครับอย่าคาแต่เฮ็ด
มีกำลังใจคือหยังนี่เด้อลูกเต่ามาหา
น่ะเห็นไหมมีกำลังใจนะครับคนเฒ่าคนแก่เขาก็เพิ่นก็สิคือสิซอมทางหาลูกลา <laughs> พวกเจ้าเนอะเพิ่นซอมทางอยู่เด้อ นะครับกลับมา
สองข้างตัว
อืมกลับมากินข้าวกับพ่อกับแม่เด้อ เข้าใจบ่เออตดพร้อม <laughs>
บ่ออก
ได้ยินเสียงตดไหมลูก ได้ยินเสียงตดไหมลูก <laughs> เออเห็นปะ
บ่ออกโทรศัพท์
ออกโทรศัพท์กระทำถูกต้องแม่ย่อยนะครับผม เออ จะมีกำลังใจ <laughs> อ่าลูกต้องให้ตังค์มาสันวะ อ๋ออันนั้นอันนั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันหลังไมค์ <laughs> ป้าติ๋วสวัสดีครับนี่ครับตาทนยายย้อยนะครับตายายย้อยตัดผมสวยน่ารักหน้าเต็มอึ้งตึงเลยครับผม หน้าเต็มอึ้งตึงนะครับผมนะครับ นี่ครับ
กินลูกกิน
เป็นซ่อมทางอยู่เด้อพี่พ่อแม่พี่น้องก็กลับมากินพ่อแม่อยู่แล้วคิดถึงเหมือนกันนะครับผมครับผมใช่แม่ยุพานะครับผมผู้ใดนี่ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านก็จะลืมนะครับผมมาเติมกำลังใจให้ผู้เฒ่าผู้แก่ในเด้อนะครับมากินข้าวกินน้ำน้ำเพลิน ตาเว้าถือกตาเว้าถือกว่าสันว่าแม่นครับมันก็ถือของเพิ่นล่ะล่ะได้กินกับลูกกับเต้าแนวกินบ่แซ่บจังได้ก็แซ่บครับผม ยายย้อยผู้นักเจอคนชื่อเทพหรือยังว่าสันนะ ใครหรือใครครับชื่อเทพไม่รู้ครับผมฟังแล้วน้ำตาไหลเฮีย <laughs> อ่าเห็นแม่ย้อยคิดถึงแม่ผมเลยครับครับพี่พรชัยครับผม นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมคนที่ทำงานทำการอยู่ ในเมืองนะครับผมเนาะนะครับมีเวลามาหาเพิ่นครับบ่ต้องรอเทศกาลหรอกครับผมมีเวลาว่างตอนใดวันหยุดยาวนะครับก็แวะเวียนมาหาเพิ่นมากินข้าวกับเพิ่นมือคาบหนึงเพิ่นก็มีแห้งหรอกครับผมเพิ่นก็มีกำลังใจนะครับกินข้าวแซ่บนะครับให้พ่อแม่ได้ยิ้มได้หัวนะครับผม ตกลงได้ต้มไก่อยู่ติบ่ได้ต้มครับผม
เหมือนที่ พ่อจ๋าเหมือนที่พ่อตุดเลย
อ่าเหมือนที่พ่อตด <laughs> นะนั่นนะครับผมจะลืมนะครับผมมาเติมกำลังใจให้คนเฒ่าคนแก่นะครับผมตาโทนสวัสดีจ้านะครับผม
สวัสดี